วีโก้หน้าแชมป์นะคะใครที่ตามหาสีบรอนซ์ทองแบบนี้อยู่นะจ๊ะและเป็นโฉมสุดท้ายนะของแชมป์นะคะวันนี้ต้องรีบมาหาเน่ๆเลยนะเพราะว่าได้คันนี้มาคือสวยมากและที่สำคัญได้รถปี 2013 นี่คือโฉมสุดท้ายของเขาเลยนะจ๊ะกระจังหน้าโครเมียมนะคะมีจมูกมาให้หายใจแบบนี้จะเป็นใครไม่ได้นอกจาก Toyota Vigo หน้าแชมป์นั่นเองนะคะเดี๋ยวเน่ๆจะพาไปดูด้านในค่ะว่าคันนี้นะคะให้อะไรมาบ้างเดินตามเน่ๆมาเลยนอกจากหน้ารถที่หล่อๆแบบนี้เขาให้อะไรมาบ้างมาดูในรถกันค่ะ เปิดประตูมานะจ๊ะจะเจอกับที่หุ้มเบาะที่เป็นวีโก้แบบนี้นะคะสีเป็นสีแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรสีอะไรสีเนื้อทุกคน สีเนื้อสีเบจนะจ๊ะใครที่ชอบสีเนื้อสีเบจแบบนี้ให้รีบมาจับมาจองนะจ๊ะอันนี้มันเป็นที่หุ้มเบาะเดี๋ยวเน่ๆดูให้ว่าเขาเป็นเบาะเขาจริงๆมันจะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่สีเนื้อสีเบจเหมือนกันนะคะสีเนื้อสีเบจเหมือนกันก็คือสีเดียวกับไอ้ตัวนี้เลย ผ้าด้านบนนะคะคันนี้เอาใจวัยรุ่นสายซิ่งตรงนี้ค่ะหัวเกียร์เปลี่ยนมาแล้วนะจ๊ะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแบบซิ่งๆแบบนี้เลยใครที่ชื่นชอบนะคะหรือว่าตามหาอยู่ให้รีบมาให้ไวเลยจ้ะคอนโซลด้านหน้าสวยๆนะคะคอนโซลด้านหน้าสวยๆคันนี้เนี่ยบอกเลยแอร์เย็นฉ่ำมากทุกคนแอร์เย็นจริงๆนะคะใครที่อยากได้รีบทักรีบโทรเข้ามาเดี๋ยวนี้จะพาไปเดินดูรอบคันนะคะรวมถึงห้องเครื่องด้วยว่าคันนี้นะคะมันสวยจริงหรือเปล่าตามเนเน่ไปดูต้องตามไปดูค่ะทุกคน เราอย่าเชื่อที่เนเน่พูดเราต้องดูให้เห็นกับตาตัวเองค่ะเราต้องดูให้เห็นกับตาตัวเอง ก่อนอื่นเลยค่ะดูที่แม็กของรถคันนี้ก่อนเลย แม็กเนี่ยเอาใจสายแต่งสายซิ่งสุดๆเพราะว่าคันนี้นะคะจะได้เป็นตัวแม็ก TE นะ นี่นะคะแม็กจะได้เป็นแม็ก TE หล่อๆมาแบบนี้เลยนะส่วนยางเนี่ยเดี๋ยวนี้เปลี่ยนให้ใหม่ทั้ง4เส้นนะคะยางเนี่ยเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่ทั้ง4เส้นเลยตัวมอเตอร์คันนี้นะคะจะเป็นโครเมียมมีไฟเลี้ยวมาให้แล้วนะ คิ้วมีมาให้นะคะส่วนฟิล์มเนี่ยเดี๋ยวติดให้ใหม่นะคะรอบคันไปเลย นี่นะทรงหล่อๆแบบนี้เลย ใครที่ชื่นชอบเนี่ยให้รีบมาให้ไวนะคะใครที่ชื่นชอบให้รีบมาให้ไว ที่จับที่เปิดด้านหลังนะคะก็เป็นโครเมียมมีไฟเบรกดวงที่3มาให้แล้วนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อในส่วนของห้องเครื่องค่ะว่าคันนี้นะคะห้องเครื่องเนี่ยสวยหรือเปล่าน่าจับน่าจองหรือเปล่านะจ๊ะมา ใครที่บอกว่าเวลาดูรถเนี่ยต้องดูที่ห้องเครื่องงั้นวันนี้มาดูกับเนเน่เลยจ้ะ ฮึบ นี่ ช่วงนี้ฝนตกนะจ๊ะก็อาจจะมีน้ำเฉอะแฉะกันบ้างนะคะคันนี้คันหน้าเดิมๆค่ะทำไมถึงบอกว่าคันหน้าเดิมๆเห็นไหมรอยอาร์คยังอยู่พี่ๆจ๋ารวมถึงรหัสนะคะของเขานะ ห้องเครื่องนะคะแห้งๆค่ะไม่มีไหลไม่มีเยิ้มน้ำมันเครื่องพวกนี้นะคะเนเน่เปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดนะคะของเหลวภายในเครื่องรวมถึงตัวกรองอากาศด้วยนะจ๊ะ นี่คันนี้นะคะใครที่สนใจนะรีบโทรเข้ามาให้ไวเลยค่ะ 0926515436 นะคะ 0926515436 หรือถ้า walk in เข้ามาที่หน้าร้านแจ้งเลยว่ามาหาเนเน่อายุน้อย100 โลคันนี้นะคะเปิดโปรจองแค่500 บาทเท่านั้นนะ500 บาทเท่านั้นรถปี 2013 ราคาแค่ 389,000 บาทเท่านั้นนะคะรีบโทรเข้ามาให้คุณได้เป็นเจ้าของวันนี้เนเน่ขอตัวลากันไปก่อนค่ะคิดถึงรถมือสองให้คิดถึงเนเน่นะคะสมชายคาร์เซ็นเตอร์รถไม่ดีที่นี่ไม่ขายสวัสดีค่ะ